น้องนานา น้องกินกระดูกไม่ได้นะคะ คลิปนี้แม่มุ้ยมาตอบคอมเมนต์น้องนานานะคะ น้องนานาเม้นต์มาถามว่าน้องกินกระดูกได้หรอคะ ตั้งแต่แม่มุ้ยเลี้ยงเฮียชามาเดือนครึ่งแม่มุ้ยไม่เคยให้เฮียชากินกระดูกเลย ที่น้องนานาเห็นเมื่อกี้เนี้ยที่ขาไก่ใช่ไหมแม่มุ้ยเลาะแล้วเอากระดูกออกน้องกินได้ตรงเอ็นนะคะ น้องกินได้ตรงเอ็นนะน้องกัญชาเฮียชาไม่เคยกินกระดูกเลยนะคะ ไม่เอาเลยแม่มุ้ยไม่ให้กินนะ เพราะว่ามันอันตรายนะคะ น้องหมาลูกๆเราไม่ควรได้กินกระดูกนะมันอันตรายจริงๆนะคะ ก็เฮียชาก็ไม่กินหนึ่งในนั้นเฮียชาก็ไม่กินนะคะ แล้วดูตัวเห็นไหม <laughs> เฮียชาตัวใหญ่มากๆนะแม่นะดูเขานั่งดิ อันนี้บอกว่าเฮียถ่ายคลิปกับแม่หน่อยเขาก็มานั่งแบบนี้นะคะ แม่ก็ไม่รู้จะไปท่าไหน แม่ก็เลยกอดเขาไว้แบบนี้นะคะ กอดเขาไว้แบบนี้นะ แม่มุ้ยมาตอบคำถามคาใจแล้วนะคะ แม่มุ้ยไม่ให้เฮียชากินกระดูกนะ แล้วก็หมาทุกตัวไม่สมควรกินกระดูกนะคะ กินเอ็นได้นะแม่มุ้ยว่าแต่กระดูกแม่มุ้ยว่ากลัวทิ่มอะ เนาะกลัวทิ่มเนอะก็ไม่ต้องให้กินดีกว่า ส่วนเฮียชา no ห้ามกินกระดูกใช่ไหมลูก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ พี่นานาก่อน เอออีกข้างหนึ่งข้างนี้ด้วย เออพี่นานาเฮียสวัสดีนะคะ นะหอมก็จุ๊บก่อนรักก่อนรักไหมรักแม่ไหมรักแม่ไหมรักไหมรักแม่ก่อน รักแม่ดังๆนี้รักแม่ช้าช้าฟังก่อนมาฟังก่อนนี่ฟัง รักแม่ดัง ๆ รักแม่ รักดังๆ โอเค รักแม่ดัง ๆนะคะ มาตอบคำถามคาใจแล้วนะ บ๊ายบาย